สวัสดีครับเพื่อนๆสายเกม NFT ทุกคนนะครับ คนกำลังอยู่กับเกม Morning Moon Village นะครับผม เป็นเกมที่ หาทรัพยากรนะครับผมมาแลกเมล็ดพันธุ์พืชผักนะครับผมแล้วก็เอามาปลูกนะครับ แล้วก็เอาไปแลกเป็นเหรียญเป็น lumi นะครับผมแล้วก็ เอาไปแลกเป็นเงิน kub ของ Bitkub อีกทีนะครับ ก็เกมนี้จะสร้างรายได้ได้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการเล่นเลยครับ ก่อนอื่นนะครับผมก่อนที่เราจะมี เมล็ดพันธุ์ผักมาปลูกที่แปลงพืชเราได้นะครับผมเราก็ต้องมาหาลุงแจ็คก่อนนะครับ ลุงแจ็คก็จะรับแลกทรัพยากรที่เราจะไปหามานะครับ ก็เอามาแลก ก็มีมะเขือเทศนะครับ มีข้าวโพดแล้วก็มี หัวกะหล่ำปีนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะแลกเมล็ดผักได้นะครับ เราก็ต้องไปหาทรัพยากรก่อนนะครับ เดี๋ยวไปตามนี้เลยนะครับผม ก็จะเดินผ่านผู้ใหญ่บ้านไปก่อนนะครับ ต่อการวาร์ป1ครั้งนะครับ เราก็จะใช้ หินวาร์ปนะครับผมเข้าไปหาทรัพยากรนะครับ ก็เข้าไป1ครั้งก็จะใช้จำนวนหิน1ก้อนนะครับ กดเข้าไปเลยครับ confirm ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็จะเข้าไป หาวัตถุดิบนะครับ เพื่อมาแลกกับเมล็ดผลไม้นะครับ วัตถุดิบที่เราจะหาก็จะเป็น จำพวกก้อนหินนะครับผม ต้นไม้นะครับที่เราจะตัดนะครับ เพื่อนำมาแลกเมล็ดพันธุ์นะครับ ก่อนที่จะไปตัดต้นไม้หรือว่าไปทุบหินเพื่อมาเป็นวัตถุดิบนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเดินตามแมปให้ทั่วก่อนนะครับผมเพื่อเดินหาเผื่อเจอพวกผลไม้หรือพวกกล่องให้เราทุบนะครับ เจอแล้ว เจอถังไม้แล้ว1ถังทุบไป ทุบ นะครับ ต่อการทุบ1ครั้งนะครับ ก็จะใช้ energy จำนวน4นะครับผมตรงมุมบนด้านซ้ายนะครับ ดู energy นะครับผมก็จะลดนะครับ เมื่อเข้ามาอีกแผนที่หนึ่งนะครับ ก็ให้เพื่อนๆสำรวจดูให้ทั่วก่อนนะครับผมว่า ในแผนที่นี้มีกล่อง มีสมบัติอะไรให้เราหาก่อนไหมครับ แล้วเราเดี๋ยวค่อยไป หาทรัพยากรอย่างอื่นกันนะครับ นี้เราก็ทุบกล่องไปก่อนนะครับได้ท่อนไม้ เจอถังอีกแล้ว ทุบถังตึ๊บ ปึ๊บ ครับได้ก้อนหินนะครับ อันนี้เราก็จะเอาไปแลกเมล็ดพันธุ์ พืชได้นะครับผม เจออีกกล่องแล้วตรงนู้น ปึ๊บ ได้ก้อนหินนะครับ ก็สำรวจเดินหา ให้ทั่วนะครับ ตรงมุมบนมุมขวานะครับ เดินหานะครับเผื่อจะมีพวกผลไม้พวกดอกไม้ อะไรพวกนี้นะครับผมให้เราเก็บนะครับ เดี๋ยวลองฟันต้นนี้ดูสิปึ๊บ ครับดูดิว่าได้อะไรไหม มีอะไรซ่อนอยู่ไหม ไม่มีนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงพื้นที่ต่อไปครับ เดินหาไปเรื่อยๆนะครับ คอยดูดีๆนะครับเผื่อมันจะมีอะไรซ่อนอยู่นะครับอ้าวเห็นแวบๆแล้วนั่นรังผึ้งรังผึ้ง โอ้เจอรังผึ้งนะครับมาครั้งแรกเจอรังผึ้งเลยโชคดีมากเลยครับ ก็แนะนำให้มาตัดข้างหลังนะครับผม นี่ครับ มาตัดข้างหลังนะครับเพื่อจะได้ไม่โดนผึ้งต่อยนะครับ ได้แล้วครับรังผึ้ง ครับได้รังผึ้งรังผึ้งตกมาแล้วเราก็เก็บรังผึ้งนะครับ ได้รังผึ้งมาแล้วนะครับ โอ้อันนี้ติดสถานะตาบอดนะครับผม เมื่อกี้เรา ไม่ระวังนะครับไปตีรังผึ้ง อันนี้เราก็จะติดสถานะตีไม่โดนอยู่2ทีนะครับผมก็ให้มาตีหินก้อนเล็กๆนะครับเห็นไหมครับมันก็จะตีไม่โดนนะครับ2ครั้งทีนี้ดูมุมบนซ้ายนะครับ สถานะตาบอดก็หมดแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะครับผม เมื่อหาจน energy หมดนะครับผมเราก็วาร์ปกลับหมู่บ้านเรานะครับเพื่อ เอาทรัพยากรที่เราได้มานะครับไป แลก เมล็ดพันธุ์พืชครับที่ลุงแจ็คนะครับผมไปครับ ครับเมื่อวาร์ปกลับมาแล้วนะครับเราก็ไปหาลุงแจ็คนะครับเพื่อไป แลกเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศข้าวโพดแล้วก็หัวกะหล่ำปีครับ ไปครับมาถึงแล้ว ลุงแจ็คขอแลก เมล็ดพันธุ์หน่อย ตอนนี้เรามีวัตถุดิบก็มีหินอยู่30กว่าก้อนนะครับแล้วก็ ท่อนไม้60นะครับ แลกได้เท่าไหร่เนี่ย ลองแลกดูนะครับกดดูนะครับ โอเค ได้มะเขือเทศมากี่ลูกเนี่ย ครับแล้วก็กด confirm นะครับผม พอแลกเสร็จแล้วนะครับเราก็ จะกลับไปที่ฟาร์มของเรานะครับผม เพื่อนำเมล็ดพันธุ์ไปปลูกนะครับ แต่ตอนนี้ผมปลูกไปแล้วนะครับผม นี่ปลูกไว้คร่าวๆไว้แล้วนะครับ ก็ต่อการปลูก1ครั้งนะครับก็จะใช้เวลา48ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวดูที่มะเขือเทศนะครับเนี่ยผมเพิ่งปลูกไปนะครับ ก็เหลือเวลาอีก46ชั่วโมงนะครับกว่าจะเก็บเกี่ยวได้นะครับก็แนะนำให้เก็บช่วง เหลืออีกชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่มันจะเน่านะครับ ก็ค่อยมาเก็บเพื่อที่จะได้ผลผลิตมากสุดนะครับ เมื่อได้ผลผลิตมาแล้วเราก็เอามาแลกกับนี่ครับ น้องเคลนะครับผมก็เอามะเขือเทศเอาข้าวโพดเอา กะหล่ำปีนะครับผมมาขาย ให้กับน้องเคลนะครับผมเพื่อจะแลกเป็นเหรียญ lumi นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เล่นเกมก็ปลูกผักเก็บทรัพยากรไป เรื่อยๆนะครับผม ก็เอามาแลกเป็นเหรียญ lumi แล้วเราจะเอาเหรียญ lumi นะครับผม สามารถมาแลกเป็นเหรียญ kkub หรือว่าเหรียญเป็น USDT นะครับ แล้วก็ ค่อย โอนเข้าในกระเป๋า Bitkub ของเราอีกทีนะครับ ก็จะสามารถมาแปลง เป็นเงิน รายได้เข้ากระเป๋าเราได้ง่ายๆเลยครับผม